เห็นว่ามีอำนาจแสดงอำนาจบาดใหญ่กินเงินเดือนภาษีของประชาชนเนี่ยทำงานให้มันคุ้มค่าข้าวสุกหน่อย ไอ้นี่ต่อไอ้นี่พูดต่อเพิ่มนะพูดต่อเพิ่ม นะครับ เราก็ปรากฏว่า ทาง DSI ต้องไปติดต่ออัยการมาต่างๆข่าวออกมาเลยนะครับว่าสอบสมบัติเครียดโอ้โหคล้ายๆน่ากลัวมากนะเปล่าไปนั่งรอเสียเวลาอยู่นั่นแหละ ก็มีเจ้าหน้าที่ไปพิมพ์ข้อกล่าวหาไม่ได้สอบเลยสักคำพอพิมพ์เสร็จนะก็เอามาถามว่าเนี่ยมีข้อกล่าวหาอย่างเงี้ยจะรับหรือปฏิเสธนะเราก็บอกว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแค่นี้นะครับบอกสอบเครียดมาก <laughs> สอบเครียดมาก โอ้โหให้ข่าวสอบเครียดมากนะครับก็ ตกลงบอกว่าจะต้องส่งตัวไปฝากขังที่ศาลว่างั้นนะ เอ๊ะผมบอกศาลเขาให้ไปฟ้องทำไมจะไปฝากขัง นะ ก็เขาบอกว่าก็เจ้านายสั่งต้องไปฝากขัง พอออกจาก DSI จะไปศาลเท่านั้นโอ้โหคราวนี้กองกำลังชุดดำมาเลยเข้าใจไหมโอ้โหกองกำลังชุดดำมาเลยคราวนี้นะครับข่าวออกไปทั่วประเทศนั่นแหละเหมือนกับเป็นอาชญากรร้ายเลยเข้าใจไหม อาจารย์สมบัติมันอาชญากรร้ายแบบนั้นเลยก็ไม่เป็นไรเขาอยากจะทำอะไรก็ช่างเขาไปนะครับแล้วก็ไปถึงศาลปรากฏว่าไปนั่งรอที่ศาล ศาลก็ วินิจฉัยมา บอกว่าคำสั่งศาลที่ให้ไปออกหมายจับเนี่ย ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยควบคุมตัว ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับนะเท่าที่จำเป็นจะส่งฟ้องศาล ไม่ให้ควบคุมตัวเพื่อทำการสอบสวนเพิ่มเติม เพราะฉะนั้น ให้ยกคำร้องที่จะขอฝากขังหน้าแตกเลยครับพี่น้อง หน้าแตกเลย เฮ้ยตกลงศาลยกคำร้อง ฝากขังไม่ได้มันกะฝากขังเรา12 วัน 12 วัน 12 วันกะเอาเราเข้าคุกเลยแบบนี้นะครับก็ ปรากฏว่าเขาบอกหน้าที่ก็คือต้องให้อัยการฟ้อง เขาก็เกรงว่าจะเสียของก็เลยบอกว่าให้เรารออีก นะเพื่อที่อัยการจะไปทำเรื่องฟ้องมาคุณลองนึกเถอะครับคดีอุกฉกรรจ์ฟ้องเราข้อหากบฏนะใช้เวลาเตรียมครึ่งชั่วโมงคุณลองนึกดูมันสุดยอดไหม มันสุดยอดไหม แล้วข้อหากล่าวหาผมนะพี่น้องฟังนะคร่าวๆก่อน กล่าวหาว่าผมเนี่ยนะครับนายสมบัติเนี่ยร่วมกับกำนันสุเทพเนี่ยครับ กระทำการ นะครับซ่องสุมอั้งยี่ว่าพวกคุณไปอั้งยี่เนี่ย นี่หน้าตาพลเมืองดีทั้งนั้น อ่ะใครรู้ว่าหน้าตาหล่อหน้าตาสวยส่งเสียงดังๆ นี่ เขาหาว่าพวกเราอั้งยี่กันไหม ใช้อาวุธ อาจารย์สมบัติเนี่ยใช้อาวุธนะโอ้ใช้อาวุธอาวุธก็เราก็มีนี่แหละครับนกหวีด <laughs> นกหวีดนะครับแล้วก็ใช้กำลังประทุษร้าย ไปทำการยึดสถานที่ราชการนะครับไปขัดขวางการเลือกตั้งข้อกล่าวหาทั้งหมดนี้อาจารย์สมบัติไม่เคยทำเลย โอ้โห มันยัดเยียดข้อกล่าวหาอย่างนี้นะครับโดยไม่มีหลักฐานอะไรเลยตอนขอฟ้องครั้งแรก ทนายผมไปดูหลักฐานบอกอาจารย์ไม่น่าห่วงอะไรหรอกถามทำไมเหรอมีแต่ภาพของอาจารย์ปราศัย ปราศัยนี่นะเป็นกบฏ คุณลองนึกดูเถอะครับประเทศนี้ในทัศนะ DSI กับอัยการปราศัยเป็นกบฏคุณเข้าใจไหม คุณรู้หรือเปล่าครับว่าคดีกบฏพ่วงด้วยข้อหาอื่นอีกเยอะอย่างที่ว่านะครับ โทษสูงสุดมันถึงประหารชีวิต DSI เนี่ยนะครับไม่เคยสอบสวนผมสักคำ และไปส่งอัยการบอกได้สอบสวนหมดแล้วพร้อมฟ้องโกหกไหมพี่น้อง นี่แหละครับนี่นะครับ กระบวนการที่ควรจะอำนวยความยุติธรรมให้ประชาชนแต่กระทำการอย่างนี้ท่านดูเถอะ ส่งให้อัยการ อัยการที่ทำหน้าที่ฟ้องร้องเนี่ยครับ สมัยก่อนอัยการเป็นกรมอัยการขึ้นอยู่กับ กระทรวงมหาดไทยสมัยก่อน นะก็ต้องฟัง ฝ่ายการเมืองเขาว่าอย่างไรแต่วันนี้พี่น้อง อัยการนั้นเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ อัยการมีหน้าที่อำนวยความยุติธรรม คุณควรจะต้องตรวจสอบหน่อยว่าที่ DSI เขาเสนอแล้วตั้งข้อกล่าวหามันมีหลักฐานอะไรบ้าง มันมีหลักฐานอะไรบ้างผมพยายามนึกนะครับพี่น้อง ว่าไอ้ข้อกล่าวหาที่เขากล่าวหาผมเนี่ยผมไปทำตอนไหน ที่มาร่วมกับมวลมหาประชาชนเนี่ยนะครับก็หนึ่งนะครับก็บนเวทีมวลมหาประชาชนที่ปราศัยให้ความรู้อย่างนี้แหละครับ สอง ใช้ส้นตีนต้องใช้คำนี้นะ ไปเดินเชิญแขกร่วมกับกำนันบางครั้ง สามนั่งประชุมให้ความเห็นทางวิชาการกับกำนันนี่แค่นี้นะครับ ข้อหากบฏโทษประหารถึงชีวิตนะครับพี่น้อง เข้าใจไหมเนี่ยทรราชมันทำอะไร ทั้งที่เรามาผมมาชุมนุมมาปราศัยเนี่ยนะครับ เป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตรา 63 ประชาชนมีสิทธิที่จะชุมนุมได้โดยความสงบ และเรามาต่อต้านรัฐบาล ตามมาตรา 69 เป็นการต่อต้านโดยสงบสันติไม่ใช้อาวุธไม่ใช้ความรุนแรง เพราะว่ารัฐบาลนี้กระทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 68 ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแสดงว่าประชาชนมีสิทธิ์ที่จะต่อต้านได้ตามมาตรา 69 คำถามก็คือว่า คำถามก็คือว่า อัยการ อ่านกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่รู้เรื่องหรือยังไง ฝากหน่อยนะครับ คนที่เป็นอัยการทำหน้าที่นี้อยู่ ท่านมีหน้าที่อำนวยความยุติธรรม ท่านเอาผมไปส่งฟ้องข้อหาร้ายแรงอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ แต่ถามว่ามีหลักฐานอะไรบ้าง ตามที่ DSI ตั้งข้อกล่าวหาและท่านเห็นด้วย ถ้าอัยการไม่อำนวยความยุติธรรมตามหน้าที่ที่ควรจะเป็น ถามหาจรรยาบรรณวิชาชีพของ นักกฎหมายของพวกท่านหน่อยว่าเป็นอย่างไร อันนี้ต้องไปตรวจสอบ ท่านเป็นองค์กรอิสระไม่สมควรรับใช้การเมือง และก็ทำให้ศักดิ์ศรี ของ อัยการที่ต้องอำนวยความยุติธรรมนั้นไม่เหลืออยู่ ประเทศอเมริกาเขาบอกเลยนะครับ คุณเป็นอัยการคุณมีหน้าที่อำนวยความยุติธรรม คุณต้องไม่ฟังคำสั่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะประชาชนเขาจ้างให้คุณมาทำหน้าที่รักษากฎหมายเข้าใจไหม นี่ก็เป็นเรื่องของบ้านเราที่กระบวนการยุติธรรมนั้นมันยังเชื่อถือไม่ได้ นะครับก็อย่างไรก็ตาม หลังจากที่รอถึงเกือบ 4:30 น.อัยการเขาไปเอาเรื่องมาก็เรื่องมาฟ้องนั่นก็เป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าฟ้องรวมๆนะครับที่ทำกับคดีกำนันไว้แบบนั้นแหละครับ แล้วก็เอามาตั้งข้อหารวมๆกับผมปกตินะครับคดีอาญา โทษสูงถึงประหารชีวิตเนี่ยนะครับมันต้องมีหลักฐานชัดเจน เพราะคดีอาญานั้นถ้าคุณไปส่งฟ้องศาลแล้วหลักฐานไม่ชัดเจนและเขาบอกว่าหลักฐานคดีอาญาเนี่ยครับมันจะต้องนะครับ พิสูจน์ได้ชัดเจนจนไม่มีข้อสงสัยนะครับมิฉะนั้นจะยกประโยชน์ให้จำเลยหลักการของกฎหมายมันเป็นอย่างนี้คุณอัยการคุณรู้หรือเปล่า และคุณเอาหลักฐานอะไร ผมพยายามนะครับทบทวนดูว่าผมไปทำอะไรตามที่เขากล่าวหาบ้างหรือว่าบางทีผมอาจจะละเมอไปทำมั้งอาจจะละเมอไปทำมั้ง ไม่เคยทำสิ่งเหล่านั้นไม่เคยทำแต่มาเป็นข้อกล่าวหาได้สรุปก็คือ DSI ทุกวันนี้ ทำหน้าที่ยัดเยียดข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นจริงให้กับผมนะครับท่านลองดูกันแล้วกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะเห็นจากกระบวนการยุติธรรมนี่แหละครับ ทำไมต้องปฏิรูปประเทศก่อนเลือกตั้งเข้าใจไหมเนี่ย นี่แหละครับเป็นเหตุเป็นผลที่จำเป็นจะต้องปฏิรูปประเทศก่อนเลือกตั้งนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับการ ที่ผมถูกจับนะครับผมได้เขียน ข้อความขอบคุณนะครับลง Facebook เพราะว่ามีพี่น้องทั้งลูกศิษย์ลูกหาทั้งเพื่อนทั่วประเทศเลยโทรศัพท์มานะทั้งวัน ก็บอกจะตอบหมดคงไม่ไหวก็เลยเขียนผ่าน Facebook ไปนะครับปรากฏว่าวันกว่าๆเท่านั้นแหละพี่น้องมีคนแชร์กันมานะครับให้กำลังใจนะครับเกือบ 60,000 นะครับเกือบ 60,000 เกือบ 60,000 นะครับ นี่ก็ถือว่า พี่น้องให้กำลังใจกันกว้างขวางมากต่อไปถ้าใครอยากจะไป อ่านความคิดความเห็นทางวิชาการ ของอาจารย์สมบัติก็ลองไปเข้า Facebook ชื่อสมบัติธำรงธัญวงศ์แต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับลองไปเข้าดูแล้วก็ไปติดตามดูนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของการให้ความรู้ความคิดความเห็นเกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับมีอีกนิดหนึ่งวันนี้เวลาเราน้อยไม่มากแต่ว่าขึ้นมาพูดและนักวิชาการ ก็ต้อง มีความรู้ให้หน่อย วันนี้ หัวใจสำคัญของบ้านเมืองเราเนี่ย บ้านเมืองเราขณะนี้ไม่มีนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญไม่มีเพราะว่ายิ่งลักษณ์ ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้สิ้นสภาพการเป็นนายกรัฐมนตรีเรียบร้อย วันนี้เรามี รองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติราชการนายกรัฐมนตรีตามพรบว่าด้วยระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน 2534 นะครับ มาตรา 10 และเขาบอกว่า ให้มีหน้าที่นะครับ คณะรัฐมนตรีที่รักษาการหรือปฏิบัติหน้าที่แทนเนี่ยครับให้มีหน้าที่เพียงนะอำนวยความสะดวก ให้กับหัวหน้าส่วนราชการเพื่อเตรียมรองรับนโยบายของรัฐบาลใหม่ไม่มีอำนาจที่จะไปแก้ไขปัญหาใดๆให้กับชาติบ้านเมืองครับพี่น้อง ประกอบกับการเป็นรัฐบาลรักษาการในระหว่างการเลือกตั้งถ้าไปดูตามมาตรา 181 นะครับก็แทบจะทำอะไรไม่ได้เลย พี่น้องครับรัฐบาลนี้อยู่นานต่อไป ปัญหาของชาวนาก็จะแก้ไขไม่ได้ ปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำก็จะยิ่งตกต่ำไปเรื่อยกำลังซื้อตกต่ำก็จะตกต่ำไปเรื่อยที่ข้าวยากหมากแพงนะก็จะเป็นปัญหากับพี่น้องประชาชนมากขึ้นนะครับปัญหาเศรษฐกิจของประเทศก็จะรุนแรงมากขึ้น พวกนักธุรกิจภาคเอกชนถ้าคุณยังนิ่งดูดายนะครับไม่ออกมาร่วมเคลื่อนไหวกับมวลมหาประชาชน ความเดือดร้อนความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นมีทางเดียวครับพี่น้อง ที่จะแก้ปัญหานี้ได้อย่างชะงัดและรวดเร็วก็คือจะต้องจัดให้มีนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็มโดยด่วนครับพี่น้อง ฝากไปบอกวุฒิสภาด้วยเขากำลังคิดกันอยู่เรื่องของการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี ถ้ายังไปมัวติดกับอยู่กับเรื่อง ข้อกำหนดบทบัญญัติตามกฎหมายนะครับ ท่านก็ไม่มีทางที่จะทำอะไรได้เลยและในสุดก็จะบอกว่าตามกฎหมายทำไม่ได้ นักปราชญ์ในทางรัฐศาสตร์นั้นเขาบอกว่า ในช่วงเวลาปกติพี่น้อง เป็นหน้าที่ของประชาชนพลเมืองดี ที่จะต้องประพฤติปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดพลเมืองดีต้องทำอย่างนั้นนะ แต่ในยามที่บ้านเมืองวิกฤตมีอันตราย ไปมัวแต่อ้างข้อกฎหมายอยู่ไม่ได้เพราะว่าชาติมันจะ มีปัญหาชาติมันมีวิกฤต จะต้องกอบกู้ชาติให้พ้นวิกฤตให้พ้นอันตรายเสียก่อน ไม่อย่างนั้นตัวกฎหมายก็ไม่มีประโยชน์และอาจจะไม่ได้ใช้อะไรเลยเห็นไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น วันนี้ ปัญหาหลักของประเทศเราก็คือไม่มีนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็ม ที่จะมาแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมือง สิ่งที่วุฒิสภาจะต้องคิดก็คือทำอย่างไรจึงจะทำให้ได้นายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็มเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมืองของประชาชน ให้พ้นวิกฤตได้โดยเร็ว แต่กำนันประกาศแล้วนะ ตอนนี้เราตัดสัมพันธ์กันแล้วใช่ไหม เราไม่รอแล้ว วุฒิสภา ถ้าหากว่าถึง กำหนดที่เรากำหนดไว้ และก็ ยังแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ กำนันประกาศแล้ว มวลมหาประชาชน จะทวงคืนอำนาจอธิปไตยของปวงชนเห็นไหมครับ <coughs> เดี๋ยวก็พี่น้องก็จะได้ฟังท่านกำนันจะมาพูดว่าตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเราจะทำอะไรยังไงกันบ้างมีความก้าวหน้าเยอะเชียวเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์นี่นะครับวันเสาร์มีการประชุมตัวแทนกปปส.ทั่วประเทศวันอาทิตย์วันนี้ตอนเช้าประชุม สหภาพสหพันธ์รัฐวิสาหกิจเขาก็มีข้อกำหนดชัดเจนเลยว่าจะทำอะไรบ้างตอนบ่ายมีประชุม ข้าราชการบำนาญอาวุโสเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะเป็นอดีตปลัดกระทรวงอธิบดีอะไรแบบนี้ครับมาเป็นร้อยนะครับมาให้ความเห็นกันเยอะแยะเลย เดี๋ยวกำนันจะพูดให้ท่านฟังเพราะฉะนั้น ในหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้าต่อไปนี้ นะครับก็เขาเรียกว่าเป็นวันศุกร์ดิบ ที่เราจะต้องร่วมมือกันเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศเพื่อปฏิรูปประเทศก่อนที่จะมีการเลือกตั้งครับพี่น้อง มีอีกเรื่องหนึ่งแต่เวลามีไม่นานแต่จะขอพูดสรุปให้ฟังสั้นๆวันนี้บ้านเราที่มีปัญหามากก็คือนักการเมืองขาดคุณธรรม นักการเมืองไม่มีคุณธรรมทางการเมือง นักปราชญ์อย่างโสเครติสนะครับเขาพูดถึง คุณธรรมทางการเมือง5ประการ ที่ นักการเมืองจะต้องมีและส่งเสริมให้ประชาชนมีคุณธรรมทางการเมืองเหล่านี้ด้วยประการแรกเขาเรียกว่าคุณธรรมแห่งปัญญา คุณธรรมแห่งปัญญาไม่ได้หมายถึงความอัจฉริยะความเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องไม่ใช่ แต่ว่า เป็นคุณธรรมที่ว่าด้วยความรู้เกี่ยวกับความดี นักการเมืองต้องรู้ว่า นักการเมืองที่ดีต้องไม่ใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ตนเองและพรรคพวก ประชาชนมีปัญหาเช่น ชาวนาขายข้าวแล้วไม่ได้สตางค์เดือดร้อนนักการเมืองที่ดีต้องมีปัญญา ถ้าคุณแก้ไขปัญหาไม่ได้ต้องออกไปเสียแล้วให้นักการเมืองคนใหม่เขาเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชนอย่างนี้เขาเรียกว่าคุณธรรมแห่งปัญญาคือมีความรู้เกี่ยวกับความดีตกลงว่าระบอบทักษิณยิ่งลักษณ์และลิ่วล้อยิ่งลักษณ์มีคุณธรรมแห่งปัญญาไหมพี่น้อง ไม่ปรากฏเลยไม่ปรากฏความรู้เกี่ยวกับความดีความรู้เกี่ยวกับความถูกต้องดีงามของสังคมไม่มีเลย เห็นไหมครับพี่น้องนี่ปัญหาใหญ่ ประการที่สองเขาเรียกว่าความกล้าหาญคุณธรรมแห่งความกล้าหาญ ความกล้าหาญไม่ใช่ความกล้าบ้าบินเอ้ยเอ็งมายิงข้าเหรอเมื่อวันก่อนเดี๋ยววันนี้ข้าจะลาก M16 ไปยิงสู้กับเอ็งบ้างไม่ใช่อย่างนี้ นะครับเพราะกำนันบอกแล้วว่าพวกเรานั้นเป็นพลเมืองดีต่อสู้ด้วยสงบสันติถึงมิตรร่วมรบของเราจะต้องเสียชีวิตจะต้องบาดเจ็บก็กัดฟัน เราจะต้องมุ่งมั่น ตามแนวทางของเราที่กำหนดไว้ ความกล้าหาญที่ว่านี้หมายถึงความกล้าหาญในการรักษาความถูกต้องและความดีงามของสังคม เห็นไหมนักการเมืองต้องกล้าหาญอะไรที่เป็นสิ่งถูกต้องของสังคมต้องกล้าหาญที่จะรักษาไว้ แต่บ้านเรามันมองดูพี่น้อง คำพังเพยของประเทศเราบอกว่า รู้อะไรไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี ตกลงส่งเสริมความกล้าหาญไหมครับ เอาตัวรอดไว้ก่อนและวันนี้เราจะเห็นเลยนะครับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เอาตัวรอดเยอะมากประเทศจะเป็นยังไงจะหายยังไงจะหายยังไงยังไงช่างหัวมันฉันเอาตัวรอดไว้ก่อนเห็นไหมครับหรือ มีเรื่องอะไรเนี่ยต้องไปช่วยกันพูดสิ ให้วุฒิสภาเขารีบจัดตั้งนายกรัฐมนตรีให้เรียบร้อยคำพังเพยเราบอกว่าพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองเห็นไหมครับเอาอีกแล้วครับไม่ต้องพูดนะ เก็บปากเก็บเสียงไว้ ปัญหาเนี่ยคุณจะต้องเข้าไปช่วยแก้ไขนะ คำพังเพยไทยบอกว่าอย่าแกว่งเท้าหาเสี้ยน <laughs> นะเดี๋ยวมันตำเสี้ยนเอาเดี๋ยวเสี้ยนมันตำเอานะ ตกลงความกล้าหาญที่จะรักษาความถูกต้องความดีงามของสังคมเจอคำพังเพยไทยแบบนี้หงายเก๋งไปเลยหงายเก๋งไปเลย วันนี้ที่เราจะเรียกร้องก็คือว่าวุฒิสภาคุณต้องมีความกล้าหาญในการที่จะแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็มเข้ามากอบกู้วิกฤตแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองได้แล้ว อันนี้ประการที่สอง ประการที่สามเขาเรียกว่าคุณธรรมในการควบคุมตนเอง เขาบอกว่ามนุษย์เกิดมาเนี่ยก็มีธาตุแท้ของความโลภความโกรธความหลง นักการเมืองที่ดีคุณจะต้องไม่โลภโมโทสันโครงการนี้หมื่นล้านเขาบอกว่าจะให้ ใต้โต๊ะ 20% 2,000 ล้านเฮ้ยไม่ได้ไอ้นี่มันเป็นประโยชน์ของประชาชนอย่างนี้เรียกว่ามีคุณธรรมในการควบคุมตนเองแต่ถ้าเขาบอกว่า 20% 2,000 ล้าน ถ้า 3,000 จะเอาว่างั้น 3,000 จะเอาจะได้คุ้มค่าเสี่ยงหน่อยไอ้อย่างนี้แสดงว่าไม่มีคุณธรรมในการควบคุมตนเองเป็นทาสของความโลภไอ้ 2,000 น้อยไปถ้า 3,000 จะเอานะอย่างนี้นักการเมืองไทยเยอะเลยครับแบบนี้เยอะเลย เขาเรียกว่าไม่มีคุณธรรมในการควบคุมตนเองเอาละครับเวลาน้อยอีกนิดเดียวประการที่4เนี่ยเขาเรียกคุณธรรมในเรื่องความยุติธรรม ความยุติธรรมเนี่ยสำคัญมาก เราจะต้องไม่กระทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนความเสียหาย และผู้อื่นก็จะต้องไม่กระทำให้เราได้รับความเดือดร้อนความเสียหายถ้ามีใครกระทำผิดกฎหมาย นะก็จะต้องมีกติกา มาเป็นคนดูแลรัฐบาลเรามีตุลาการมาดูแลเพื่อความเป็นธรรมแต่วันนี้ท่านเห็นไหมครับหน่วยงานของรัฐเองครับยัดเยียดข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นจริงให้กับอาจารย์สมบัติและพวกเราที่โดนข้อหาทั้งหมดเลย และมันจะไปหาความเป็นธรรมที่ไหนได้ สุดท้ายครับพี่น้องสุดท้ายครับ สุดท้ายนี่เขาเรียกว่าการปฏิบัติ ดีหรือการปฏิบัติตามหลักศาสนาเพราะว่าศาสนาทุกศาสนาในโลกนั้นสอนให้คนทำดี การที่คนยึดมั่นในการทำดีทุกคนทำดี ละเว้นความชั่วสังคมก็จะมีความสุขมนุษย์ก็จะอยู่ร่วมกันโดยความสุขนี่แหละครับเป็นคุณธรรม5ประการที่สำคัญในทางการเมืองที่จะทำให้คนในสังคมอยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุข เราจะต้องมีผู้นำที่มีคุณธรรมทางการเมือง5ประการนี้และต้องส่งเสริมให้ประชาชนมีคุณธรรมทางการเมืองทั้ง5ประการนี้จึงจะทำให้สังคมของเราเป็นสังคมที่ คนไทยจะอยู่ร่วมกันได้โดยสงบและสันติสุขนะครับพี่น้องครับก็ฝากให้พี่น้องนะฮะ เอาไปพิจารณาไตร่ตรองกันดูอีกทีไหนๆจะจบมหาวิทยาลัยมวลมหาประชาชนแล้วนะครับถ้าถามเรื่องคุณธรรมทางการเมืองต้องบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้จิ๊บจิ๊บอาจารย์สมบัติมาสอนไว้หมดแล้วเข้าใจไหมครับเรียบร้อยนะครับ เอาละครับ สัปดาห์ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เป็นสัปดาห์ที่จะต้องท้าทาย ความมุ่งมั่นอดทน ของมวลมหาประชาชน ที่จะก้าวไปสู่ชัยชนะ คำว่าแพ้ไม่มีอยู่ในหัวใจอันนี้ไม่ใช่ยุยุปลุกปั่นนะนี่ไม่ใช่ยุยุปลุกปั่นนะอันนี้เป็นหลักการว่าการต่อสู้กับสิ่งที่เลวร้ายนั้นพี่น้องประชาชนจะต้องยึดหลักความมุ่งมั่นอดทนอุตสาหะไม่ท้อแท้นี่เป็นหลักนะครับไม่ใช่ยุยงปลุกปั่นเข้าใจไว้ด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ